ก็ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะ วันนี้เราก็ว่างจากการไถนานะครับเพิ่งไถหุดนาเสร็จไป สองสามวันได้นะครับ ก็ว่างๆก็ ระหว่างที่รอไอ้ต้นกล้า มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันโตพอจะดำแต่นี่ยังไม่พอดำนะครับ เพราะว่า เพิ่งโตนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ฤดูฝนก็ไอ้ ตัวต่อก็จะเริ่มทำรังนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาหาตัวต่อนะครับ รังต่อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมครับ วันนี้ก็ลองเดินเลาะๆตาม หัวไห่ปลายนานะครับท่านผู้ชม ก็ โอเคนะครับ ก็ได้ ลองหาแถวๆนี้ดูนะครับ เผื่อมันจะเจอนะครับ ตัวต่อชอบทำรังช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ หาแถวๆนี้ดูก่อนนะครับ ว่าจะมีรังต่อรัง แตนรังอะไรให้เราเอาไปทำกับข้าวไหมครับ ช่วงนี้ว่างนะครับ รังต่อตัวต่อก็ชอบทำรัง แถวๆนี้บางบางรังก็ จะทำติดกับดินเลยนะครับ เป็นพุ่มไม้ชอบทำนะครับ เวลาเดินเข้าป่าเขาเลยต้องระวังนะครับรังต่อ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ หน้าฝน นี่ก็เป็นสวนยางนะครับ กี่ตอนกลางคืนนะครับ ที่โล่งๆนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นนานะครับนี่ นาติดเขาประมาณนี้แหละครับ เป็นนาโนน ก็อาจจะได้ดำช้าหน่อยครับ ทีนี้ก็ระหว่างที่รอต้นกล้าใหญ่ก็ หาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าครับพี่น้อง ตรงนี้หาตัวต่อรังต่อนะครับ วันนี้เราก็เดินมาสักพักแล้วนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ สวนยางก็จะรกๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ตัดหญ้าไม่ได้ตัดไม่ได้ทางอะไรเลยครับ ปีที่แล้วเคยเห็นมันอยู่ต้นนี้ครับ ต้นกระบะต้นอะไรนะ ที่แบบนี้นะครับก็ มันน่าจะอยู่นะครับ ถ้าที่เคยเจอมาแบบนี้ก็อยู่นะครับ รังต่อนะครับ ต่อหัวเสือต่อนอนกลางวันนะครับ ต้องส่องดูนะครับเผื่อจะเจอนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม บางทีก็ต้องระวังนะครับ มาดูนะครับ โอ้ ดูเหมือนเหมือนผมจะเจอเลยนะครับ รังต่อ ใช่หรือเปล่าต่อหัวเสือหรือต่ออะไรนะครับก็ ยังไม่รู้นะครับตอนนี้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูนะครับ โอ้ใช่จริงๆด้วยนะครับ แต่ ดูแล้ว ไม่เห็นแม่มันนะครับ ไม่เห็นตัวต่อนะครับ เห็นแต่รังนะครับ ก็คาดการณ์ว่าถ้าแบบนี้น่าจะเป็น ตอนนอนกลางวันนะครับคือตอนกลางวันมันไม่ออกมานะครับ ต่อประเภทนี้ก็จะออกมาช่วงกลางคืนนะครับกลางวันมัน มันจะอยู่แต่ในรังนะครับ เขาจึงเรียกว่า รังต่อนอนกลางวันนะครับต่อนอนกลางวันนะครับแบบนี้ ต่อนอนเว้นเนาะพี่น้อง รังจะไม่ค่อยใหญ่นะครับต่อนอนเว้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมมีลูกกล้องจับได้หรือเปล่าแต่ผมเห็นชัดมากเลยครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอแล้วนะครับเรา เดี๋ยวจะทำคบเพลิงนะครับทำคุบนะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำคบเพลิงก่อนนะครับเพื่อจะจุดเอารังต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำคบเพลิงก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ แบบนี้นะครับไม้นี่ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ การทำคบเพลิงนะครับ ต้นสาบเสือนะครับ นี้ ตอนนี้เราก็อยู่ ไม่ไกลจากรังมันนะครับก็อยู่แต่แถวนั้นนะครับก็ ระวังระวังกันเอาเองนะครับตอนนี้ รุนแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะตื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าคานะครับ เอามาประกบผสมกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับทุกคนก็ ใส่ไม้นะครับ ไม้เสียบ เอาเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ทำเป็น เชือกนะครับ นี่นะครับ ดึงให้แน่นนะครับกันหลุดนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งหนีไม่ทันนะครับถ้าหลุดนี่ ลำบากเลยนะครับ กับไฟใช้แบบนี้ อาจจะทำการจุดแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับทำการจุดนะครับ นี่นะครับนี่คบเพลิงเราพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วได้พี่น้องวันนี้สิจุดได้แบบนี้ พร้อมจะจุดแล้วนะครับ นี่ มันติดอยู่นี่ก็ได้ เออเริ่มติดแล้วนะครับพี่น้อง ไฟก็เริ่ม ได้ที่เลยครับก็จัดการเลยนะครับ โอ้ไฟลุก โอ้แม่มันนะครับแม่มัน แม่มันวนแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบเอานะครับทุกคน อันตรายมากเลยครับแบบนี้ เด็กๆจะทำตามนะครับ ไฟก็ไหม้ลุกลามไปหมดนะครับตอนนี้ โอ้โห โอ้ย ไฟก็ไหม้ไม่ไม่ไม่หยุดนะครับไฟลามแล้วนะครับ ต้องรีบดับไฟก่อนนะครับตรงนี้เป็นเขตสวนยางนะครับ ก็คงไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันก็มอดนะครับเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับไฟ ไม่ลามเยอะนะครับ รังนิดเดียวนะครับเรา รังนิดเดียวนะครับทุกคนนี่ ได้แค่นี้นะครับโอ้เสียงเป็นเสียงตาย ได้ซ้ำนี่ นี่สองรังนะครับเออสอง สองถาดนะครับนี่สาม ก็เต็มอยู่นะครับ นี่ ก็น่าจะพอแกง น่าจะพอแกงอยู่นะครับโอ้ โอเคครับวันนี้ขอ ขอดับไฟกันนะครับไฟลุกมากเลยนะครับ ตอนนี้ไฟก็ลุกมากนะครับขอดับไฟก่อนนะครับ โอ้โห เรียบร้อย หญ้าคานี่ เป็นที่ ไฟจะติดง่ายและเร็วมากเลยนะครับ ก็ <laughs> จนเหนื่อยฮะดับไฟ นี่นะครับผลงาน ไฟเกือบไหม้สวนยางแล้วนะครับก็ดีนะดับทันนะครับ ได้สามถาดนะ ไอ้เจ้าต่อนอนกลางวันนี่ก็จะไม่ค่อยใหญ่นะครับรังเขาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่นี้ไม่ค่อยจะเต็มนะครับนี่ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เอาไปทำกับข้าวได้นะครับแค่นี้ก็ น่าจะพอนะครับ เราไม่ไปต่อแล้วเพราะว่าเวลามันก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็นี่คน รังต่อนี่จะไม่ใหญ่รังเล็กๆนะครับ เท่าประมาณเนี้ย เนี่ยเท่าหัวนะครับรังเขา แต่นี่เพิ่งเท่าที่ดูน่าจะเพิ่งเริ่มทำนะครับนี่ อ๋อไอตัวนี้เริ่มเต็มนะครับไอนี้ไม่ค่อยเต็มนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เราได้กับข้าวตอนเย็นเลยนะครับนี่ ขอ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ การหาอยู่หากินของเราก็ถือว่าหมานนะครับ วันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ อี พี หน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ามีคนติดตามมีคนกดไลค์ผมก็จะขยันทำคลิปนะครับ อี พี นี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ